พิธีศักดิ์สิทธิ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 31 มกราคม และวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ร่วมไหว้พระเจ้าใหญ่ อายุกว่าพันปี จุดเทียนบูชาธรรมถึง 84,000 ดวง ที่สำนักสงฆ์วังช้าง เมืองโพนโฮง แขวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ขอเรียนเชิญศรัทธาญาติโยม ผู้ใจบุญใจดีทุกท่าน ร่วมสร้างบุญใหญ่ด้วยการปฏิบัติธรรม เสริมสติ สร้างปัญญา และเพิ่มบารมี ณ สำนักสงฆ์วังช้าง แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เนรมิตวังช้าง พระเจ้าใหญ่อายุกว่าพันปี ที่บ้านโพนเงิน หลัก 62 เมืองโพนโฮง แขวงเวียงจันทน์ พร้อมร่วมกิจกรรมจุดเทียนบูชาธรรมจำนวนถึง 84,000 ดวง และงานบุญทอดถวายผ้าป่าสามัคคี ในวันที่ 31 มกราคม และวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ หมายกำหนดการของวันศุกร์ที่ 31 มกราคม ช่วงบ่ายเวลาบ่ายโมงครึ่ง ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เดินจงกรม นั่งสมาธิ และฟังเทศน์ฟังธรรม เวลา 6 โมงเย็น ร่วมไหว้พระเจ้าใหญ่อายุกว่าพันปี จุดเทียนบูชาธรรมจำนวนถึง 84,000 ดวง เท่ากับธรรมของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ พิเศษงานบุญจะได้ร่วมสวดมนต์บทพระธรรมจักรกับปวัณณสูตรตามทำนองลาวดั้งเดิม โดยคณะสงฆ์หลวงพระบางจำนวนถึง 30 รูป เวลา 2 ทุ่ม หรือ 20 นาฬิกา ฟังธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ใหญ่ และเวลา 3 ทุ่มครึ่ง 21.30 น. ร่วมสวดพระคาถาเงินล้านตื้อ กับพระอาจารย์ลินและพระอาจารย์บัวไหล และเช้าในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ ร่วมพิธีใส่บาตรสังฆทาน แด่พระสงฆ์ 90 รูป และฟังธรรมเทศนา เวลา 9 โมงครึ่ง ร่วมกันทอดถวายผ้าป่าสามัคคี เจ้าภาพและศรัทธา รับพรจากพระสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธี ท่านสามารถร่วมเป็นเจ้าศรัทธาบูชาเทียนเพื่อเปิดแสงสว่างแห่งปัญญา เล่มละ 9,999 กีบ ตามอายุหรือตามกำลังศรัทธา และพิเศษเทียนขี้ผึ้งสดมีจำนวน 399 เล่ม เล่มละ 300,000 กีบ พิธีศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตได้สัมผัสหลักธรรม พิธีปฏิบัติ ธรรมชาติ ความสวยงามของพระพุทธรูป พระเจ้าใหญ่อายุกว่าพันปี ไม่เคยเห็นมาก่อน พิธีแบบนี้ บนภูเขาเปรียบเสมือนวัด ประวัติความเป็นมา พระพุทธรูปเก่าแก่มีอายุนับพันปี วันนี้ไปพิสูจน์กันครับ ว่าที่นี่ วังช้าง สถานที่ที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ที่เพิ่งถูกค้นพบและเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาพิสูจน์ จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ คนในพื้นที่บอกว่า สถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่รกร้าง เมื่อก่อนเคยมีพระธุดงค์มาจำพรรษา แต่อยู่ได้ประมาณเพียงแค่วันหรือ2วันเท่านั้นเอง หรืออย่างมากก็อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนชาวบ้านเมื่อสมัยก่อนไม่กล้าที่จะเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ เพราะรู้ว่าเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากจะเข้ามา ไม่กล้าเข้ามาหาปลา ไม่กล้าเข้ามาหาของป่า ก็เลยถูกรกร้างอย่างนี้มาเป็นเวลานับ10 ปี
ການບອກເລົ່າຂອງຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ສະໄໝໂບລານ ສະຖານທີ່ວັງຊ້າງນີ້ກໍແມ່ນສະຖານທີ່ທີ່ວ່າສັກສິດເນາະ ຕິດພັນກັບທາງສາສະໜາ ທີ່ມີພະພຸດທະຮູບເກົ່າແກ່ເນາະ ອາຍຸກໍຫຼາຍຮ້ອຍປີ ເປັນພັນປີເນາະ. ແຕ່ວ່າຂຶ້ນຊື່ວ່າວັງຊ້າງ ໃນສະໄໝກ່ອນໄດ້ເລົ່າຂານກັນມາ ກໍແມ່ນເປັນສະຖານທີ່ລ້ຽງຊ້າງ ລ້ຽງຝູງຊ້າງ ແລ້ວເປັນວັງທີ່ອາບນ້ຳຊ້າງ. ເວລາເພິ່ນຄວານຊ້າງ ເພິ່ນລ້ຽງຊ້າງແລ້ວ ກ່ອນຈະນຳມາກິນອາຫານ ເພິ່ນກໍຈະໄດ້ເອົາຊ້າງລົງອາບວັງຊ້າງນັ້ນ ຕາມການເລົ່າຂານຂອງຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ໃນສະໄໝນັ້ນ. ສ່ວນພະພຸດທະຮູບນີ້ກໍແມ່ນຈະເປັນຄົນສະໄໝກ່ອນ ຕາມການບອກເລົ່າຕໍ່ໆກັນມາວ່າ ມີພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານທີ່ໄດ້ມາບຳເພັນພຽນໃນສະໄໝກ່ອນ ໄດ້ຕາມຮອຍພະພຸດທະເຈົ້າ ເພິ່ນໄດ້ຈາລິກມາໃນສະຖານທີ່ຕ່າງໆ ແລ້ວກະພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານສະໄໝນັ້ນ ພ້ອມດ້ວຍຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ສະໄໝກ່ອນ ກໍເລີຍວ່າແກະສະຫຼັກເປັນພະພຸດທະຮູບໃສ່ຜາຫີນນັ້ນໄວ້ສະຖານທີ່ດັ່ງກ່າວເນາະ. ຕາມການບອກເລົ່າຂານຂອງຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເນາະ ຕາມບ້ານຕາມທ້ອງຖິ່ນເນາະ ເພິ່ນຈຶ່ງໃສ່ຊື່ວ່າວັງຊ້າງ. ຈົນມາເຖິງປັດຈຸບັນນີ້ໃນປີ 2024 ຫຼືວ່າ 24 ນີ້ ຈະມີພະອາຈານເພິ່ນໄດ້ສະໝັກໃຈດ້ວຍຄວາມເຕັມໃຈ ເພິ່ນໄດ້ມາພັດທະນາ ຄືພະອາຈານສົມບູນເນາະ. ການພັດທະນານີ້ກໍແມ່ນພະອາຈານສົມບູນນີ້ເພິ່ນເປັນຜູ້ນຳພາ ເນາະ ປະຊາຊົນ ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຊາວບ້ານໂພນເງິນ ເມືອງໂພນໂຮງ ແຂວງວຽງຈັນ ກັບພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ອພສ ຂັ້ນເມືອງໂພນໂຮງ ຂັ້ນແຂວງວຽງຈັນ ໄດ້ທິດຊີ້ນຳເນາະ ປະສານສົມທົບກັບບ້ານ. ການພັດທະນານີ້ໃຊ້ໄລຍະເວລາ 3 ເດືອນ 2 ເດືອນຫາ 3 ເດືອນເນາະ ຊ່ວງຈຳພັນສາເພິ່ນມາຢູ່ນີ້. ຫຼັງຈາກ 3 ເດືອນໃຫ້ຫຼັງນີ້ກໍເປັນປ່າ ເປັນປ່າໃຫຍ່ ປ່າທີ່ວ່າຕຶບໜາ ທີ່ວ່າປະຊາຊົນນີ້ບໍ່ກ້າຈະເຂົ້າມາເນາະ ສະຖານທີ່ສັກສິດນີ້ເນາະ. ຫຼັງຈາກເພິ່ນມາຢູ່ໄດ້ເວລາຈຳພັນສານີ້ ໄລຍະ 2 ເดืອນຫາ 3 ເດືອນນີ້ ເພິ່ນຈະໄດ້ພັດທະນາ ຄືຢ່າງທີ່ເຮົາເຫັນ ໃຫ້ເປັນທີ່ປະຈັກຕາ ເປັນທີ່ສວຍງາມ.
เชื่อไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นที่ป่ารกร้างนะ แต่ว่าชาวบ้านแล้วก็ท่านพระอาจารย์เนี่ยได้เข้ามาบูรณะ ได้มาปฏิสังขรณ์นะ ทุกวันนี้เราจะเห็นว่ามีความเรียบร้อย ขณะเดียวกัน ณ พื้นที่แห่งนี้มีความเป็นธรรมชาติ ซึ่งซ่อนอยู่ เราก็จะเห็นว่าที่นี่นะยังเป็นธรรมชาติที่ยังดิบอยู่เลย แล้วเราก็มาเห็นพระพุทธรูปครับ ซึ่งพระพุทธรูปเนี่ยถูกแกะสลักตามหินผา เขาบอกมาว่ามีอายุนับพันปีเลย และที่นี่นะฮะได้มีการวิปัสสนามาเป็นประจำทุกๆ ปีครับ โดยที่ยังไม่มีคนอื่นมารับรู้เลย คนในพื้นที่เท่านั้นที่ได้รับรู้นะ แล้วก็ขณะเดียวกัน ณ วันนี้นะครับ ได้เกิดพิธีพิเศษเกิดขึ้นครับ นั่นคือได้มาเฉลิมฉลองกันที่วังช้างนี้นะฮะ มีการสวดอภิธรรมครับ ฟังเทศน์ ขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าทุกคนตอนนี้เริ่มเดินจงกรมกันครับ เขาจะเดินจงกรมขึ้นไปเนี่ยผ่านธรรมชาติขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็วนกลับมาเป็นอย่างนี้ 3 รอบครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมานั่งวิปัสสนาตรงนี้ ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน แล้วหลังจากนั้น ณ ประมาณทุ่มถึง 2 ทุ่มนะ จะจุดเทียนกันทั้งหมด 10,000 เล่มครับ เพื่อที่เรามาร่วมกันเฉลิมฉลองให้กับพระพุทธศาสนา แล้วก็ร่วมกันจุดเทียนให้กันนะฮะ เพื่อในแต่ละดวงนั้นมันคือนำแสงสว่างของชีวิตเรานั่นเอง และที่นี่ที่วังช้างนะฮะ บ้านโพนเงิน เมืองโพนโฮง แขวงเวียงจันทน์ ประเทศ สปป.ลาว
ໃນສະຖານທີ່ວັງຊ້າງນັ້ນຈະມີຖ້ຳຢູ່ໃນແມ່ນ້ຳຫັ້ນ ສາຍນ້ຳທີ່ເຮົາເຫັນເນາະ ໃກ້ສະຖານທີ່ບູຊາຈະມີຖ້ຳ ເພາະວ່າຖ້ຳໃນຍາມນີ້ແມ່ນນ້ຳຂຶ້ນ ນ້ຳຂຶ້ນຫຼາຍແລ້ວ ເຮົາຈະບໍ່ສາມາດທີ່ຈະເຂົ້າໄປໃນຖ້ຳນັ້ນໄດ້ເນາະ. ເຖິງຍາມແລ້ງ ຍາມເດືອນ 5 ເດືອນນັ້ນອາດຈະເຂົ້າໄປໄດ້. ຢູ່ໃນຖ້ຳຫັ້ນກໍມີເປັນບ່ອນພັກເຊົາຂອງພະພິກຂຸສົງໃນສະໄໝກ່ອນ ເພິ່ນຈະພັກເຊົາຢູ່ໃນຖ້ຳຫັ້ນ.
ສອງມື້ມານີ້ຈະເປັນມື້ທີ່ວ່າອັດສະຈັນທີ່ສຸດ ເພາະວ່າເລີ່ມແຕ່ວັນທີ 20 ມາຮອດວັນທີ 26 ນີ້ ຈະມີຝົນຕົກຕະຫຼອດ 6 ມື້ 6 ວັນ.
ໂດຍ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້ຕົກທັງວັນ.
ແມ່ນ ແລ້ວແປກຢູ່ບ່ອນວ່າທີ 27 28 ຝົນບໍ່ຕົກ.
ເພິ່ນມີພິທີຂໍຟ້າຂໍຝົນ ตอน 4 โมงของวันที่ 26 เพิ่นจะขออยู่ที่นี่ว่า ขอให้ฝนอย่าตก วันที่ 27 28 พอแต่ย่างลงมาปุ๊บ ฝนที่ตกอยู่ ลงมาฮอดปุ๊บ แดดเลย อีหลี แดดเลย จนฮอดเดี๋ยวนี้เลย
พระท่านบอกว่าหลังจากนี้จะจัดพิธีแบบนี้ทุกวันศีลขึ้น 8 ค่ำและ 15 ค่ำ และวันสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนา และจะจัดแบบนี้ทุกเดือน 3 เพ็งและเดือน 6 เพ็ง หรือถ้าใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมหรือปฏิบัติธรรม ก็เข้ามาได้ทุกเมื่อนะครับ ถนนหนทางสะดวก ห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์เพียงแค่ 60 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง มาบ้านโพนเงิน เมืองโพนโฮง แขวงเวียงจันทน์ ทางเข้าสะดวกครับ เพราะพระอาจารย์สมบูรณ์ร่วมกับพ่อแม่ประชาชน อพส ขั้นเมืองโพนโฮง ขั้นแขวงเวียงจันทน์ โดยการชี้นำและการพัฒนาใช้เวลาเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นเอง ให้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ป่ารกร้างแห่งนี้ที่ไม่มีใครกล้าเข้ามา ได้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่คนได้หลั่งไหลเข้ามาช่วยกัน ทำให้สถานที่นี้เป็นที่รู้จัก ให้เป็นที่รู้จักกับคนต่างพื้นที่มากขึ้น และพระท่านก็ได้ฝากบอกมานะครับว่า สถานที่นี้ไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้า เป็นสถานที่ต้องอาศัยธรรมชาติ เลยอยากบอกบุญให้กับพวกเราทุกคนที่มีจิตศรัทธา เข้ามาช่วยตามแรงศรัทธา ให้พื้นที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และในอนาคตจะได้เป็นวัดต่อไป
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี